สวัสดีครับ ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะเขาจะแข่งขันกันทุกวันนะฮะ ไม่หยุดเลยฮะ ลากยาวไปจนถึงวันที่ 12 กรกฎาคม วันนี้นะฮะได้มาหยิบเอาคู่เที่ยงคืนครึ่งมาพูดถึงครับเป็นการเจอกันระหว่างเลกาเนสกับเลอัลบายาโดลิดนะฮะ เป็นบอลหนีตายด้วยกันทั้งคู่นะครับ ภาพรวมๆเลกาเนสได้เปรียบเล็กน้อยครับ ต้องเข้าวินนะฮะ ไม่งั้นหูขาด เลกาเนสเป็นรองบ๊วยครับ อยู่อันดับ 19 แต่ว่าก็ก่อนโควิด -19 จะมานี่ถือว่าทำได้ดีนะฮะ พวกเขาออกไปเสมอกับอาราเบส 1-1 นะฮะ ตามด้วยการ ออกไปชนะบียาเรอัล 2-1 ด้วยครับ ไม่ธรรมดานะฮะ ก็ มีความหวังในการหนีตกชั้นนะ เพราะว่าตามพื้นที่สีเขียวพื้นที่ปลอดภัยฮะ ก็คือตรงนั้นอันดับ 17 เนี่ยเป็นเซลตาบีโก้ฮะ ตาม 3 แต้มเองฮะ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ เลกาเนสทุ่มสุดตัวแน่ฮะ ขณะที่บายาโดลิด ฟอร์มก่อนโควิด -19 จะระบาดนี่ไม่ดีนะฮะ แพ้ 3 จาก 4 เกมเลยฮะ โดยเฉพาะ 2 นัดหลังฮะ แพ้ที่บ้านโซเซดาด 0-1 แล้วก็มาแพ้แอตเลติกบิลเบาคาบ้านฮะ 1-4 เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันชี้ไปที่เลกาเนสนะ คู่นี้ head to head เวลาเจอกันเลกาเนสมักจะทำได้ดีกว่าด้วยนะฮะ ออสการ์โรดิเกสของเลกาเนสเป็นตัวทีเด็ดนะฮะ ยิงมาแล้ว 7 ประตู น้าแมวฟันธงครับเลกาเนสครับ จะทุบเลอัลบายาโดลิดได้ครับผม